สวัสดีครับ พบกับผมช่างจ๊อบจัดให้นะครับผม วันนี้จะพามาเปลี่ยนผ้าเบรกดิสเบรกหลังครับ เป็นรถ Toyota Vios นะครับคันนี้ นี่ก็จะเป็นล้อหลังครับผม เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการถอดให้ดูครับผมว่าถอดยังไง ใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการถอด เราก็จะมีคีมนะครับผม อันดับแรกก็ใช้คีมครับปลดปิ้นครับ เป็นปิ้นล็อกตัวสลักผ้าเบรกครับผม เมื่อปลดปิ้นเสร็จแล้วก็ทำการใช้แค่ควงแงะ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกผ้าเบรกอีกชั้นหนึ่งครับผม จะมีสองฝั่งครับซ้ายกับขวาเมื่อปลดออกทั้งสองข้างครับ ก็ใช้คีมครับผมเคาะๆออกมาก็ใช้คีมดึงสลักออกมาได้เลยครับสองข้าง ก็ใช้ไขควงแบนครับผม ดันผ้าเบรกให้มันถอยกลับนิดนึงครับ เพื่อง่ายต่อการดึงครับ แล้วก็เวลายัดผ้าเบรกใหม่ก็จะได้ยัดเข้าง่ายๆครับ ต้อง ต้องดันให้ลูกสูบถอยสุดให้หมดครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นะครับผม ก็จะมีคีมหนึ่งตัวครับ แล้วก็ไขควงแบน ก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ มันเป็นการถอดผ้าเบรกที่ง่ายมากเลยครับ สำหรับรถ Vios รุ่นนี้ครับ ถอดออกมาก็จะมาดูผ้าเบรกกันครับผม ก็เทียบกัน ให้มั่นใจว่าเหมือนกันครับ เพื่อความชัวร์ครับ เมื่อเทียบเสร็จประกบหน้าหลังดูว่าเออเหมือนกันก็ ถือว่าผ่านใช้ได้ อันดับแรกก็แกะเอาตัวแผ่นซับเสียงครับ จากตัวผ้าเบรกเก่าครับผม เราจะต้องใช้อันเดิมนะครับ เพราะว่าอันใหม่เนี่ยไม่ไม่มีแผ่นซับเสียงมาให้นะครับ ก็ใช้จระบีครับทาหลังผ้าเบรกนิดนึงครับ เพื่อป้องกันเสียงอีกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ค่อยๆวางแผ่นซับเสียงบนหลังผ้าเบรก แล้วก็แตะผ้าเบรกหน่อยครับ เอ้ย แตะจระบีทาหัวผ้าเบรกนิดนึง ก็ลูบซ้ายขวาเข้าไปครับ จับยัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องลีลาคาเฟ่ครับ ใส่ง่ายครับรุ่นนี้ครับ อีกข้างก็ทำเหมือนเดิมครับ ทาจาระบีนิดหน่อยครับ แล้วก็แปะไอตัวแผ่นซับเสียงลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เล็งให้ตรงครับ ก็ทำการยัดเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็นำไปทำรถตัวเองได้ครับสำหรับตัวที่เป็นดิสเบรกนะครับผมข้างหลัง ไม่ได้แกะน็อตเลยครับผม มีแค่ถอดน็อตล้อครับ ก็ค่อนข้างทำง่ายครับรุ่นนี้ครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้หรือว่าผ้าเบรกคล้ายๆกันแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับอ่ะแล้วก็ทำการทาจาบีที่ตัวสลักผ้าเบรกนิดนึงครับ แล้วตรงนี้ครับต้องให้ให้เล็งรูสลักให้อยู่แนวขนานตรงนิ้วที่ผมชี้ครับผมอ่าเพื่อง่ายต่อการอ่ายัดเข้าไปแล้วก็ไอใส่สลักปินล็อก ต้องเล็งให้ตรงนะครับผม ดูดูให้ดีอ่าแล้วก็ยัดเข้าไปครับผม ก็บนกับล่างก็ทำเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะทำง่ายนิดนึงครับผม ก็รูปๆจระบียัดเข้าไปสำหรับรถ Vios ครับ พวกนี้จะคล้ายๆเหมือนพวก Fortuner ครับผม Fortuner นี่จะเป็นข้างหน้าครับ ก็ประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็พวก Vigo ตัวสูงครับ ไม่ได้ถอดน็อตครับผม เป็นสลักแบบนี้ครับ เอาไปใช้ได้หลายรุ่นอยู่ครับผม วิธีนี้ครับ ถอดง่ายกว่ารุ่นอื่นๆครับ นี่ก็ตัวสลักครับ ก็ยัดข้างล่างลงไปก่อนครับ ยัดให้ลงแล้วก็อ่าเอานิ้วครับเขี่ยตรงปลายหัวมันนิดนึงครับ แล้วกดเข้าร่องครับ มันจะมีรูครับ ยัดเข้าไปครับ ไม่ยากครับ อีกข้างก็ทำเหมือนเดิมครับนะครับทำตามคลิปเลยครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดดูหลายรอบครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ตัวล็อกสลักนะครับ ตัวนี้จะจะป้องกันสลักหลุดครับอ่าแย่ยัดเข้าไปให้มันตรงรูที่เราเล็งไว้ครับ สองฝั่งบนกับล่างครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรก Toyota Vios นะครับผม ก็หน้าตาแบบนี้นะครับผม เมื่อทำเสร็จแล้วสำหรับท่านไหนที่อยากลองไปทำตามก็ลองเอาไปทำได้ครับผม เทคนิคเล็กน้อยครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อู่นิยมเซอร์วิสครับผม ช่างจ๊อบจัดให้อีกแล้วครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ